สองวิธีทำไข่ออนเซ็นนะครับผมแบบแรกก็คือให้ไข่แดงเนี่ยเหลวๆนะครับ แบบที่สองให้ไข่แดงเป็นก้อนหนึบๆแบบนี้นะครับผมทำยังไงไปดูกันเลย เตรียมน้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรครับผม จากนั้นก็ต้มให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ยกลงมาข้างล่างครับผม เราจะตัดความร้อนด้วยน้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ ใส่ไข่ของเราลงไปเลย วันนี้พี่บิ๊กใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะครับ พักไว้ สิบเจ็ด นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็ตักไข่ออกมาครับ นำมาน็อกไว้กับน้ำเย็นครับ ต่อมาเราก็จะมาตอกไข่กันนะครับผม นี่เลยนะครับผมก็จะได้แล้วนะครับ ไข่ออนเซ็นญี่ปุ่นครับ วิธีที่สองครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับผม หรือน้ำที่ใช้ต้มนะครับ ให้ท่วมไข่นะครับ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา เปิดเตาได้เลยครับผม รอให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับ เมื่อเดือดจัดแล้วก็ปิดเตาลงได้เลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร เพื่อตัดความร้อนนะครับผม จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่เบอร์สามลงไป เราจะพักไว้ สิบสี่ นาทีนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมาน็อกน้ำเย็นได้เลยครับผม จากนั้นก็ตอกไข่ออกมาได้เลย ก็จะได้แล้วนะครับ สองวิธีทำไข่ออนเซ็นนะครับ ให้ไข่แดงเหลวๆ แล้วก็ให้ไข่แดงหนึบๆแบบนี้นะครับ ชอบวิธีไหนพิมพ์บอกพี่บิ๊กหน่อยนะครับผม